สวัสดีครับ วันนี้มาพูด สาม เหตุผลนะที่ข้อดีของการที่เรามีโต๊ะปรับได้นะเออมีคนถามในกลุ่มนะจัดโต๊ะคอมก็เลยเอ๊ะลองมานั่งคิดๆนะว่ามีข้อดีอะไรบ้างนะก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อันที่หนึ่งนะครับรู้สึกว่า หนึ่ง โต๊ะเนี่ยหลายกิจกรรมนะครับคือบางทีเราไม่ได้เป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์อย่างเดียวไงนะครับ ถ้าโต๊ะคอมพิวเตอร์เราก็ต้องขยับประมาณนี้ใช่ไหมฮะแต่บางทีเนี่ยเราก็อ่านไปเขียนหนังสือไปนั่นนู่นนี่ซึ่งบางทีเนี่ย ความสูงต่ำของโต๊ะเนี่ย มันมีผลใช่ไหมครับหรือบางทีเนี่ยเราใช้โต๊ะทานอาหารด้วยนะก็เพราะฉะนั้นการที่โต๊ะปรับได้ทำให้แต่ละกิจกรรมเนี่ยมันมีความเหมาะมากขึ้นนะครับอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองบอกว่าหนึ่งกิจกรรมเนี่ยบางทีเราควรจะใช้หลายกล้ามเนื้อยกตัวอย่างเช่นเราทำงานคอมพิวเตอร์แล้วกันทำ PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยครับบางทีทำแล้วแบบในหัวเนี่ยมัน flow ดีมากเลยแต่แบบเริ่มเมื่อยแล้วอะถ้านั่งอยู่เฉยๆ แล้วจะลุกออกไปเดินเล่นบางที flow มันหายใช่ไหมเราก็ นี่ครับ ปรับโต๊ะ นี่นะฮะทำงานต่อได้เห็นไหมครับ flow ก็ยังอยู่นะฮะแก้เมื่อยด้วยเพราะว่าการยืนกับการนั่งเนี่ยมันใช้คนละกล้ามเนื้อและต้องบอกงี้ใน วิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยจากลิงเนี่ยนะครับ ลิงเดินหลังค่อมๆใช่ไหมก็เป็นมนุษย์เดินยืนตรงๆใช่ไหมครับและอยู่ดีๆเราจะมาหลังค่อมนั่งอีกซึ่ง เอ๊ะจริงๆมันเป็นวิวัฒนาการที่ถูกต้องหรือเปล่านะฮะอันนี้คือเรื่องของกิจกรรม ส่วนอันที่สาม อันนี้ผมว่าสำคัญที่สุดนะครับคือหนึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยหลายเจ้าของฮะบางทีไม่ใช่ของพ่อคนเดียวไงของลูกเนี่ย บอกว่าหนูขอมาเล่น Roblox หน่อยนะหรือบางทีเธอมาใช้เรียนออนไลน์เงี้ยนะครับความสูงต่ำของโต๊ะเนี่ยก็ช่วยปรับให้เหมาะสมกับตัวเธอรวมถึงเก้าอี้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราปรับได้ทั้งโต๊ะปรับได้ทั้งเก้าอี้ โดยส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ที่สุดอันนี้คือสามข้อนะครับอันที่หนึ่ง หนึ่งโต๊ะหลายกิจกรรมอันที่สอง หนึ่งกิจกรรมใช้หลายกล้ามเนื้ออันที่สามนะครับหนึ่งคอมพิวเตอร์หลายเจ้าของนะครับอันนี้ก็คือสามข้อที่มาแชร์กันขอบคุณครับ